5. ผลไม้บำรุงสายตา แก้อาการเมื่อยล้าจากมือถือ 1. ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เช่น โกจิเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ แบล็คเบอร์รี่ มัลเบอรี่ หรือลูกหม่อนของไทย มีวิตามินซีสูง มีสารแอนโทไซยานิน ที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงสายตาโดยตรง ช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์ดวงตาถูกทำลาย ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดความเสื่อมของจอประสาทตา และลดการเกิดต้อกระจกตาได้ 2. ส้ม ส้มอุดมด้วยวิตามินซี เมื่อรับประทานเป็นประจำ ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นต้อได้ ส้มยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และแร่ธาตุหลายชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น เบต้าแคโรทีน วิตามินบี โฟเลต แคลเซียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส และเหล็ก เป็นต้น 3. มะละกอสุก มะละกอสุกอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน B1 B2 แคลเซียม เบต้าแคโรทีน และสารต้านอนุมูลอิสระ เมื่อรับประทานเป็นประจำ จะช่วยบำรุงผิวพรรณ ลดริ้วรอยก่อนวัย และบำรุงสายตาได้ดี 4. เสาวรส เสาวรสเป็นผลไม้รสเปรี้ยวอมหวาน มีวิตามิน A สูงมาก จึงช่วยในการทำงานของจอประสาทตาได้ดีขึ้น อีกทั้งยังพบว่ามีวิตามินซีมากกว่ามะนาว ซึ่งช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรคได้ดีอีกด้วย 5. มะม่วงสุก มะม่วงสุกอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามินซี วิตามิน E ฟอสฟอรัส ใยอาหาร นอกจากสามารถบำรุงสายตาแล้ว ยังบำรุงเหงือกและฟัน สามารถช่วยให้ผิวพรรณสดใสขึ้น ตลอดจนสามารถลดสิวและริ้วรอยก่อนวัยได้เป็นอย่างดี